เกลือชมพูนิดหน่อยผงหมักไก่20 ปีโอ้ ใช้ได้พริกปาปริก้า ใส่เยอะเลย ปริก้ากินเองพริกป่นนิดน้อยหน่อย น้ำมันงาอีกแล้วครับท่านน้ำมันงาหอม มือนี่แหละขยำให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้สักพักใหญ่นะครับ ใส่เปี้ยงทวดกรอบใส่ลงไป ใส่ลงไปอีก เม็ดเกลือครับใส่เม็ดเกลือดอกเกลือเข้าไป ปาปริก้าพันปี ผสมลงไปครับผม โอเคคลุกเคล้าแป้งก่อนนะครับ น้ำเย็นเจี๊ยบใส่เข้าไปก่อนครับ คลุกแป้งรอบแรกก่อนนะ เราพักใส่ถาดไว้ก่อน ชิ้นหนึ่ง แล้วก็พักใส่ถาดไว้ น้ำเย็นหนึ่งสองวิมา คลุกเคล้าให้เข้ากันมา คลุกสะบัดสะบัดพอ โอเคไฟได้ที่แล้วเทสชิ้นแรกโอเคได้แบบนี้คือได้ครับ สองหนึ่งสอง ปั๊บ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  โอเคเราทอดทีละสองชิ้นครับชิ้นสองใส่ไปเลย ชิ้นแรกก่อนนะครับ โอเคแข็งเป๊ะดีมาก จับนิดหน่อย ชิ้นนี้สีเริ่มได้แล้วพักไว้ก่อนนะ หนึ่งชิ้น ชิ้นสอง โอ้โหเร่งไฟแรงนะครับ เอามาครับพอสองชิ้นที่สามชิ้นใหญ่นะ ทอดหม้อเล็กนะทอดทีละชิ้นไปเลย ไปชิ้นใหญ่ ว้าวโอ้โห เช็คด้านครับ เช็คด้านสีสวย ชิ้นใหญ่ชิ้นสาม ยังนะพัก น้ำมันไว้ก่อน กินกับซอสเผ็ดเกาหลี โคจูดูจังอะไรสักอย่างเนี่ยใส่ไปเลยเต็มคาราเบลตักมายองเนสเนยครับ ของคู่กันนี่ เดี๋ยว
และยังคง
เข้ากันก่อนนะ
ยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไปแล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดาย แค่เพียงคิดถึงว่าเคยได้มี
รสชาติอร่อยมาก
บางครั้งก็ยังชื่นใจ แม้จะมีเก็บไว้แค่ความทรงจำ ยังเก็
ต่อเลยฮะ
เอาไว้แค่เพียงสิ่งดี
เข้ากันจริงๆเลย
ๆถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ
กรอบฉ่ำ
มีเพียงบางครั้งที่อาจจะยังสงสั
เนื้อไก่ข้างในฮะกรอบนอกข้างในนุ่มฉ่ำมากครับ
ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหม
เข้ากันจริงเลย
ที่คิดเหมือนกัน
ความเผ็ดครับอร่อยมากเผ็ดดีจริง
ว่าเธอเองจะเคยบ้างไหม
สองชิ้นก็
ที่คิดเหมือนกัน